สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มื้อนี้ก็อยู่กับอิ๋วนะคะ ที่ช่องอิ๋วสายหมอ channel นะคะ ออกมาเบิ่งพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นพากันตึกสะดุ้งนะคะ ลงหนอง ก็เอิ้นว่าลงหนองเนาะ อยู่บ้าน นี่ค่ะ ก็สิเฮ็ดแบบนี้เลย
ตำดัง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
ปลาขาวมน มีตัว
วิถีชีวิตบ้านเฮานะคะ ก็จะมีหนองน้ำ ก็สิพากันมาลงปลาแบบนี้กันนะคะ อยู่บ้านอิ๋วเอิ้นว่ายกสะดุ้งนะคะ
นี่ละ แต่ไม่ตัวน้อยแหละเพิ่นของว่าหั่น ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าของอัน ไอ้ต้นข้ออันอีก นี่ บ่เคยอยู่หั่น นี่ละ มันจะเลาะนี่ละ จักมันสิไปไสละ ตัวบ่ไงนี่ ปลาปาก
บุ้ย
ไปเทิงอีกบ่อน
แม่ใส
เออ
นี่นะคะ เขาเอิ้นสะดุ้งนะคะ ก็จะเป็นไม้ไผ่แล้วก็เป็นด่าง เอามาผูกสี่ขานะคะ อยู่ทางอำนาจเฮาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสะดุ้งน้อย โอ้
ไปได้ ไปได้ ปลาหยังเนี่ยเนอะ
ปลาหยังเหรอ
ปลาหยัง ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
ปลา ปลาอีสบ
กินนะแล้วก็
ดูนะคะ ยายอาคินเสื้อเขียว นี่ยายอาคิน เสื้อเขียว พูน พูน แม่นมอาคินค่ะ แม่นมอาคิน
มันว่าอยู่หนาโตอยู่ โอ้ เพียงพอนก็ได้ละ
โอ้ โอ้ แม่ คือลุยแท้ เออ <laughs> ลืมบ่ ตัวไหน เดี๋ยวอยู่ไปหาลักให้แม่ เขาก็เอาลูกนอนนะคะ ก็เลยไปออกมาเบิ่ง แม่สวัสดีค่ะ แม่หมูสวัสดีค่ะ สบายดีอุ้ย <laughs> ปลาใหญ่
มันยาวโพด
จะเอาซ้ำได้อีก ว่าสิออกมาบ่พอออกมาแล้วบ่ออกมาแม่ <laughs> รับแล้ว
แม่เขียนอูไว้อยู่ กล้วยก็ขาดเข้าก็รุดออก
บ่พอสิอันนี้หรอก ก็เลยเอานอนอยู่หั่นล่ะมันเย็น ตัดผมให้ตัว
ให้ดีบ่ล่ะลูก
ให้ยามหิว <laughs>
ให้ยามหิวให้
ให้แต่ยามหิว
เอานมใส่บ่ทัน
ไปแม่มองเลิกมันได้มุดปะ อยู่แม่มองจะตื่น
มันดีให้มันนอนดี
หมอบ่ได้มุด
นอน
ดีโพดยามหิวนมให้เอาใส่บ่ทันให้บ่
พอดีเลยตัวเนี้ยมันได้ไอ้ลูกมาป่วยอยู่ทง
กินข้าวบ้านเลยซื้อกิน
อ้าวไอ้ลูกป่วยเนาะ
ยากปัน
แม่ตัดผม
ดำจะขาวให้ก็พ่อ
เหลือแต่บอกเดี๋ยว
ขวดบ่ยากหรอกเอาขวดยัดใส่รถ
เพิ่ นเครียดว่าซั่นว่าเฮาตัดผม
ตัดโหลดมันห่อนจงมันแม่
ตัดทรงเท่บ่ได้ตัดแบบอันนั้น
จักมือแล้ว
จะ8มื้อนี้ล่ะค่ะ8 เดือนพอดี
8 เดือนโอ้8 เดือนเนาะ
วันนี้ครบ8 เดือน29
กล้วยผ้าแม่เล่นกุ่นที่ทางแม่ก็กิ่งลงห้อง
โอ้
เข้าบ่มีนี่แน่ได้ดำมันออกขาดเบิด
ก็พอได้อยู่นะคะ
ขันไส้ก็บ่เฮ็ดให้นะบ่มีตัวตัวใหญ่
แม่ว่าหันปลาอีหยังแดงออก โอ้ยยกขึ้น
ก็ดีแท้
เจ้าของหนองมาโพดกันเลยเนี่ย
ยี่ชอบยี่ชอบ
คิดขวดแม่จับมันไว้มันสิ เออ
ตอนแรกเขาว่ามันอันป้อนอยู่หลังหมอโสอุ้ยบักแง่ง
ไปใส่ใส่
พี่แล้วมาพี่ นี่ไปหาหยังเอาใส่เขาเมื่อกันดินี่จังได แต่ว่าอยู่กับเล่อยู่
เอาอันนี้มางัดกวาง
แม่อย่าพึ่ง ยายอาคินได้นะคะยายอาคินได้แม่จับดีๆมันเสียแม่คือบ่เอาหัวมันลงเลยเดี๋ยวก็ดิ้นออกเอามาจังซี เอานี่แหละเอาใส่เลย
อืม
นั่นแหละ หัวลง เออนี่นะคะ
เป่ากวางไว้เด้อเอาลงไปบ่ได้
อืม
ง่ากวางมันบวมเอาจุ่มนี่ก็ได้นะแต่ว่าจะจุ่มก็ได้
โอ้ยเกือบตก
นี่แหละดี
โอ้ นะแอนก็ได้แล้วป้าแอนได้แล้ว
เฮามันคือบ่มีมาล่ะเนาะ
นี่นะคะปลาตัวใหญ่อะค่ะ
มันสิเอามาเนาะคัดง่ากวางให้แม่เนี่ย
เออบ่ออกอยู่ก็อยู่นางอยู่
แม่ว่าเห็นกัน
นี่นะคะเป็นวิธีของการหาอยากหากินของพี่น้องบ้านเฮานะคะ ก็แบบว่า อยู่บ้านนาหมอม้านะคะ บ้านนาหมอม้า อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ นี่ค่ะ
ใครดอกหมอโสได้สองตัวอยู่
เออ ให้กูได้โลด
เดี๋ยวสักสีกินกับคนอื่น
บุ้ย คนเคยหาได้กินเอง
เพิ่นดึงไว้ เพิ่นย่านแหเพิ่นไปไกล โอ้ย ปักแม่นฮอดฝั่งพุ่นเนี่ย
หน้าแล้งก็จะมารวมกลุ่มกันแบบนี้ค่ะ
บ่อยู่หัวมุมที่ถือเอา ถือเอาน่ะ
เออ มันแล่นมา รถเอา
เจ้าของหน้าคักๆ เจ้าของหัวหนอง
บัวเบียร์เนี่ยก็บัว โอ้ย ตัวมันมาตัวหนูมันก็มาแฮงโพดจนบ่ตื่น
มันตื่น โอ้ มันออกไปที่แรกที่ไปสุด ไปสุดก็ซ้ำนี่แล้วมันออกมา
นี่บ่คันสะดุ้งแม่หัก
ขึ้นอีกแล้วเอ้ย ขึ้นอีกแล้ว
เนี่ยค่ะ เป็นวิธีการที่เฮามาหาตึกสะดุ้งนะคะ เขาเอิ้นว่าตึกสะดุ้ง
ได้ทั่วหน้าทั่วตาเด้อ
ปลาพัดบ่นะแม่ อ้าว นึกว่าปลาพัด
เต้นบกความหน้าเขาจะต้มต้มมีทั้งต้มหนาเพิ่นเนี่ย ปลานุ่นกันไง บ่กะธรรมดา ปลาเพิ่นเป็นคนเล่นบกความ เพิ่นไปหอยทั้งด่างพุ่น
บ่ได้มาก็เบิ่งอยู่ก็เอาตัว
แต่ม่วนอยู่เด้อค่ะ อยากยกอยู่
เอาไปก่อนอยู่แต่หม่อง
เอาบ่อยู่มันตัวใหญ่ ปลานวลจันทร์ใหญ่เกินว่า ในแหกุมยัดใส่
มันใหญ่มันไปใส่เบิดบ่ ไปช่วยกินน้ำ มีบักไม้ขั้นอยู่บ่ เมื่อวานนี้ไปยักแม่น้องได้แล้ว เต็มดากนิ้วข้าเก่าพวกพวกกัน
บ่มีนะ บ่มี บ่มี
พี่น่ะเก่าเต็มขาอยู่
แปดร้อย
หนูได้สี่ตุ้มหมู่บ้านนี่แม่ป้า เราบ่แม่นบอกให้ขั้นดอกตุ้มขั้นนี่ล่ะ
ขั้นอยู่น้ำดากน้ำก้นหมู่นี่
หนูได้สี่ตุ้ม
แล้วย่างคนข้างหลังมึง
เอาไป เอาไป
เอาแม่
เอาท่านี่บ่ โอ้ย ทั้งแสบทั้งคัน
ติดข้า ข้า ข้ามาโหลดเด้อ แต่มันต่ำติ๊กแล้วกูบ่งม
เนี่ยค่ะ
บ่ใหญ่ปานนี้ก็เอาโหล
ดึงแหข่อยได้นี่
น้ำล้นทางไหลลงให้หน้าจาก
แม่ อีอยากเข้าไปเถียง อีสิไว้ไสดี เอาไว้หม่องนั้นบ่ได้เด้
เอาไว้เทิงคุ เอาไว้คุ ตาสร้างแม่
คุไผ บ่ อิ๋วสิเฮ็ดไว้ให้หม่องนี้
เฮ็ดไว้ตรงเอาอันน่ะ เต็งควางให้แม่นำเหอะนั่น เอาขี้ตมมือนั่น บ่เอาลงในนี่ในน้ำมัน
เดี๋ยวสิเฮ็ดนี่ เทิงๆ
บ่เฮ็ดหม่องนี่ล่ะ เออ แต่ว่าเอานั่นควาง
นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวอิ๋วสิเข้าไปนาจักคราวก่อน
แม่ก็มาดูเต้นจะวันนี้ตายตัวนั้นตกกูก็ตก แม่สิเฮ็ด กูกำลังสิเอาลงเด้
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอา ขายของให้หน้าปกก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เอาอยู่ว่าม่วงสิเป็นหัวล้านให้